สวัสดีครับอยู่กับพีทเช่นเคยนะครับ วันนี้นะเดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับรถกระบะทำมาหากินนะรถราคาถูก นะก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะในบ้านเรานะครับ โตโยต้าเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของการบรรทุกนะครับ ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการบรรทุกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ได้ดี นะคือรถที่ผมจะนำมารีวิววันนี้นะก็ราคาเนี่ยไม่ถือว่าแรงนะครับ นะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าถูกมากนะก็เหมาะสมกับคุณภาพของตัวรถนะก็คือสมเหตุสมผลนะราคาแต่ตัวนี้ที่ผมจะนำมารีวิวนะครับเป็น Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็จัดอยู่ในของ รุ่น เอ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ Revo ตัวแรก นะแต่เป็นตัวเตี้ยนะ เป็นตัว Smart Cab นะครับเป็น สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะตัวนี้นะ นะครับเกียร์เมนวลห้า สปีด นะครับ ความน่าสนใจคือ หนึ่ง เป็นรถใหม่นะครับคือถือว่ายังยังใหม่อยู่นะรถไม่เกินสี่ปีห้าปีเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยก็ยังถือว่าเป็นรถใหม่อยู่โดยเฉพาะแบรนด์หลักๆอย่างโตโยต้าเนี่ยถือว่ายังมีความน่าใช้นะแล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยก็คือราคานะครับเปิดตัวป้ายแดงอยู่ประมาณหกแสนกว่าเกือบเจ็ดแสนนะหกแสนกว่าเกือบเจ็ดแสนนะครับวันนี้อยู่เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยได้ตัว E ก็คือตัวรองท็อป นะตัวรองท็อปเนี่ยมีออปชั่นอะไรมาบ้าง นะรายละเอียดคันนี้ หนึ่งนะครับความสวยความงามความเดิม นะพอเป็นมือสองเนี่ยนะครับ พอเป็นมือสองเนี่ยจะมีเกรดและรถนะครับสามารถที่วัดเกรดได้วัดเปอร์เซ็นต์ได้ก็คันนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับมือสองนะครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะความเดิมเดี๋ยวมาดูกันนะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยนะครับ ตามสไตล์ของ Revo นะ ตามสไตล์ของ Revo เลยนะครับกระจังหน้า นะครับโครเมียม ลายด้านสลับกันสามชั้นนะ Revo ตัวแรกแล้วก็ไฟหน้าขนาดใหญ่ นะครับ ช่องดักอากาศ ทำเป็นกริลสีดำ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ เดิมๆโรงงาน นะ ได้ล้อแม็กขนาดสิบหกนิ้วนะครับเป็นแม็กอัลลอย นะยางนี้เปลี่ยนใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะครับได้ยางปีสองศูนย์นะใช้กันยาวๆเป็นยางดันหลอบด้วย นะครับ ยางนี้ยางเงียบนะนะครับเน้นในเรื่องของความประหยัดด้วยเงียบด้วยนะ ก็ ดูดอกยางประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือรีดน้ำได้ดี นะในเรื่องของสมรรถนะเวลาบรรทุกเนี่ยมันก็โอเคขึ้นแหละ นะครับคือใช้งานใน เน้นในเรื่องของการใช้งาน นะครับในครอบครัวประมาณนี้นะครับ คือกลุ่มลูกค้าที่ใช้รถประมาณนี้ก็คือกลุ่มลูกค้าที่ สร้างตัว นะครับ กลุ่มลูกค้าที่สร้างตัว นะ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับนะเข้ามาใหม่ นะวันนี้ก็เปิดอยู่เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัว Revo สองจุด สี่ อี นะครับสอง ตัว สมาร์ทแค็ป นะครับนี่ให้ดูความเดิมนะครับให้ดูความเดิมเขาเป็นตัวเตี้ยไม่มีบันไดข้างนะครับ นะ จะไม่มีบันไดข้าง นะครับ เนี่ยก็จะเป็นล้นๆแบบนี้เลย นะครับขึ้นลงง่ายอยู่แล้วสำหรับตัวเตี้ยนะครับก็ตามสไตล์ของเขาแหละ นะครับ ความเดิมนะครับกระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้า นะครับ นะ กระจกมองข้างอันนี้ก็ได้ออปชั่นปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวติดตั้งขึ้นมาแล้วนะครับเป็น แอล อี ดี เนี่ยนะครับ ความเดิมเขามือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ กุญแจเป็นแบบ smart ไอเป็นแบบไอ Jackknife Key นะ นะครับเขาเป็น สมาร์ทแค็ป ก็จริงนะครับเปิดง่ายเห็นไหม เบาะด้านหลังนี่ก็ เป็นหนัง นะครับทำหนังให้แล้ว นะสภาพค่อนข้างโอเคเลยอย่างที่ผมบอกนะครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะให้ดูเลยซอกใน อันนี้คือความเดิมของรถนะครับ เนี่ย สวยๆ อันนี้รถแรกเข้านะรถเพิ่งเข้านะครับ ให้ดูอาจจะมีรอยเปื้อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะนะครับอย่าเพิ่งว่ากันนะครับอันนี้ผมมารีวิวให้ดูก่อนความเดิมของตัวรถนะ นะครับพวกซอกพวกอะไรประตูต่างๆนะ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับล็อกกระจก center lock ปรับภาพกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าก็ปกติของตัว E แหละนะครับพวกพื้นต่างๆพวกนี้นะตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกให้มา ให้รถนี่มีมิติขึ้นก็สไตล์ของ Revo เนาะนะครับจะได้ตกแต่งพวก คอนโซลหน้าเนี่ยให้มีความหรูหราขึ้นนะครับ ให้มีความน่าใช้ให้มีความสวยงามขึ้นโดดเด่นขึ้นเวลาสะท้อนแสงเงานี่มันดูสวย นะเน้นเน้นเหมือนเดิมนะครับเน้นคุมโทนในเรื่องของสีดำ piano black เข้ามานะครับจะเห็นว่าเป็นแผงพวกสวิตช์ต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ สีดำ piano black เข้ามาเนี่ยนะครับก็คือดำเงานั่นแหละนะครับ กุญแจแบบ immobilizer นะครับ Jackknife Key นะ เนี่ยให้ดูเลขไมล์กัน นะครับ นะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับหกร้อยสี่สิบสามกม นะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ control ในเรื่องของ วิทยุเครื่องเสียงมัลติมีเดียวางสายรับสายโทรศัพท์สั่งการโทรออกด้วยเสียงนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ display หน้าจอต่างๆใช่ไหมมันจะสัมพันธ์กัน นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง เดินตะเข็บ เอออันนี้คือตัว E นะจะได้เรื่องของพวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บนะครับไฟหน้าก็เปิดปิดตรงนี้นะนะครับส่วน ไอ้ที่ปัดน้ำฝนก็อยู่ตรงฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับ เครื่องเสียงก็ เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ็ม นะครับ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ สามารถเล่น เพลงผ่านโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็รับสายบางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เป็นบลูทูธนะ แอร์เป็นแอร์ manual ปรับมือนะในเรื่องของแอร์ไม่ต้องห่วงครับความเย็นแอร์โตโยต้านี่เปิดระดับหนึ่งระดับ low นี่ยังหนาวเลยนะครับ นะ คือไม่ต้องติดฟิล์มก็เอาอยู่นะครับโตโยต้านี่ขึ้นมาปุ๊บเปิดแอร์ปั๊บเย็นเลย ก็คือเป็นข้อจุดดีจุดเด่นจุดขายของเขาด้วยแหละนะครับ ในเรื่องของ การทำการบ้านของแต่ละแบรนด์เนาะนะครับ ใครจะโชว์จุดไหนนะครับโตโยต้านี่แบรนด์หลักๆเนี่ยบ้านเราก็อยู่กันมานานนะครับ ความโดดเด่นของเขาคือ แอร์ก็เย็นนะครับ เอาใจคนบ้านเราน่ะ คือบ้านเราอากาศร้อนนะคูบง cool box มีนะครับ เหมือนกันนะ ถุงลมนิรภัยนะครับ ได้มา สาม จุดนะรวมไปถึงเข่าเนี่ยด้วยนะนะครับ ผู้ขับขี่ปลอดภัยขึ้นมาอีกนะครับ นะเกียร์ manual ห้า speed นะ ตกแต่งหัวเกียร์ด้วยสี โครเมียมด้วยนะเนี่ยเป็นสีเงินสีโครเมียม พวกฐานเนี่ยทำเป็นสีเงินเมทัลลิกมาให้ ยังไม่พอนะยังมีเรื่องของโหมดด้วยนะครับ นี่แหละคือ การ ที่โตโยต้าขายดีนะครับ อยากประหยัดก็มีอยากแรงก็ได้ นะครับเนี่ยโหมดนะอยากประหยัดใส่ eco mode อยากใช้ความเร็วความแรงขับขี่แบบทันใจก็ใช้ power mode ปกติรถเขาก็ smooth อยู่แล้วนะครับ การออกตัว นะ การออกตัวไม่ว่าจะในทุกช่วงความเร็วเนี่ยคือตอบสนองเราได้นะครับ และการขับขี่มันก็เริ่มที่จะแบบว่า เฮ้ยมันขับสนุกขับมันขึ้นนะเพราะว่า เวลาเราต้องการความเร็วความแรงเพื่อเร่งแซงนะบางจังหวะคนเราต้องมีบ้างนะครับ พอเหยียบเข้าไปแล้วมันตอบโจทย์ได้ดี นะก็ถือว่าการใช้งานเนี่ย ค่อนข้างที่ถูกอกถูกใจ นะครับ ก็ทำให้เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมองว่าเฮ้ยต้อง ใช้รุ่นนี้นะต้องใช้ต้องซื้อรุ่นนี้นะประมาณเนี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ขายดี นะ ในเรื่องของ entertain นะครับลำโพงสี่ตำแหน่งนะก็ เสียงก็โอเคนะ ผมลองเปิดดูแล้วก็ไม่ได้น่า สำหรับสำหรับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอะเสียงปกติเลย นะครับ ใช้ได้เลย นะอันนี้คือ เล่นพวก แล้วก็เล่นได้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เนาะ นะครับ ปกติ นะครับ นะ คือความสะอาดความเดิมเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะครับ นะ รถก็น่าใช้แหละสี่แสนกว่านะครับถือว่าไม่แพงประหยัดไปหลายแสนนะครับเปิดตัวก็อยู่หกแสนกว่าๆก็ประหยัดไปสองแสนก็แล้วนะครับเงินสองแสนนี่ไม่ได้หาง่าย นะ ก็ลองหามือสองใช้ดูนะครับ นะการซื้อรถเนี่ย นะครับไม่ว่าจะป้ายแดงหรือมือสอง นะเจ็บตัวอยู่แล้วนะครับนะแต่ อยู่ที่ว่าใครจะเจ็บมากเจ็บน้อยนะครับป้ายแดงเนี่ยถ้า ไม่ดาวเยอะเนี่ย ใช้ไป สองสาม ปีนะเจ็บตัวอยู่แล้วนะครับแต่มือสองเนี่ย ใช้ไป สองสาม ปีเท่ากันเจ็บเจ็บตัวน้อยกว่านะ นะครับบางทีอาจจะไม่เจ็บเลย นะครับ ก็อยู่ที่แนวความคิดของแต่ละท่านนะครับแต่สำหรับผมมือมือสองผมว่ามันก็โอเคแหละเราดูเราเลือกด้วยเลือกที่มาของรถเลือกร้านที่ขายให้เรานะครับความน่าเชื่อถือ มีส่วนประกอบสำคัญนะครับ นะระบบเบรกนะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับมี ระบบความปลอดภัยให้ เอ บี เอส อี บี ดี นะก็ถือว่าเพียงพอแหละนะครับคือ ของ Toyota เนี่ยข้อดีก็คือเวลา บรรทุกนะครับอย่างที่ผมบอกนะการบรรทุกเนี่ยเราต้องการแรงนะบรรทุกไม่ว่าจะเป็นลากจูงนะสมรรถนะในการบรรทุกสมรรถนะในการลากจูงเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับไม่เป็นสองรองใครอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ Toyota เนี่ย ทำยอดขาย นะครับตอบโจทย์ในการใช้งานของลูกค้านะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับนะ เนี่ย สองจุดสี่ อี นะครับก็เป็นตัว E แหละนะครับ ก็ วัยรุ่นก็ชอบนิยมมาไปแต่งนะนะครับ เอาไปจัดทรงเอาไปแต่งมันก็สวยนะได้ด้วยแรงของรถเองก็ไม่ต้องทำอะไรมากรถมันแรงแล้วยิ่งมีโหมดด้วยมีโหมดการขับขี่ด้วย power mode ด้วย นะครับยิ่งตอบโจทย์เข้าไปใหญ่ นะสำหรับคันนี้ผมการันตีนะครับ เดิมนะครับไม่มีชนเข้าโค้งแน่นอนนะครับร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆมีบ้างนะครับตาม รถมือสองนี่แหละนะครับสภาพรถมือสองนะจะไม่มีตำหนิเลยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ก็เก็บให้อยู่ นะด้วยราคาขนาดนี้ด้วยราคาประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับการหารถสักคันหนึ่งไว้ใช้งาน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับถ้าจัดเต็ม นะถ้าหากลูกค้าท่านใดมีเครดิตอยู่แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปคันนี้สามารถจัดได้ล้นๆนะครับทุกครั้ง ที่ต้องการออกรถน่ะอาจจะไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้นะครับฟรีดาวไปเลยนะครับ นะและช่วงนี้นะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับมีเวลาสามวันหมดโปรโมชั่นช่วยผ่อน นะถ้าหากใครสนใจรถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งออกช่วงนี้มันก็ดีนะครับเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยราคารถมันลงนะครับอย่างที่ผมเคยขายคันนี้ก็สมัยก่อนก็ ขายอยู่เกือบ ห้าแสน นะวันนี้ก็ลดลงมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์ช่วงโควิดด้วยที่มีการปรับลดราคาลงเพื่อให้สอดคล้องกับ กลไกของตลาด นะครับ นะก็มีทั้งข้อดีข้อเสียใครมองหารถอยู่นะครับซื้อรถช่วงนี้นะครับไม่ว่าเป็นในเรื่องของไฟแนนซ์ไม่ว่าเป็นในเรื่องของราคารถนะครับได้เปรียบแน่นอน นะลองเข้ามาคุยมาศึกษาดูนะครับมาดูรถนะครับสนใจรุ่นไหนอยากดูรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ผม ก็ ขอฝากไว้ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับ ใครสนใจรถยนต์นะคันนี้ผมไม่ได้เปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมการันตีนะนะครับเครื่องแห้งนะครับไม่มีชนในเรื่องของโครงนะครับฝากระโปรงเดิมๆน็อตทุกตัวไม่เคยขยับนะครับอันนี้ก็การันตีไป นะถ้าใครสนใจนะคันนี้สามารถโอนจองลงรถได้เลยต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์เซ็น ถึงหน้าบ้านไฟแนนซ์ก็อยู่จังหวัดท่านนั่นแหละนะครับ นะผมมี contact ไว้ทั่วประเทศนะครับ บางจังหวัดที่มีเกือบ สองร้อย สามร้อย คนนะครับบางอำเภอมีสามคนนะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง นะครับไม่ใช่ปัญหาในการเดินทางมาซื้อรถนะครับอนุมัติ ได้เร็วนะครับเอกสารครบนะเซ็นปั๊บอนุมัติปุ๊บได้เลยนะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ